หมูสับคั่วน้ำปลาเป็นเมนูสิ้นคิดนะ แต่มันทำง่ายแล้วก็อร่อย ปรุงแค่ไม่กี่อย่างนะครับ สองสาม อย่างออกมาคือแบบ ทุกคน ร่อยมาก เริ่มต้นเนี่ยทุกคนตั้งกระทะนะครับ เตรียมรอไว้เลย แล้วเราก็ไปซอยกระเทียม อินเหมือนเดิมนะครับ ใช้เทคนิคการขึ้นคอนโดแบบที่เคยแชร์ไป ใครจะสับเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ จากนั้นก็เอาไปเจียวนะครับ กับน้ำมันตามอัตราส่วนที่อินขึ้นให้ ผัดให้เขากลิ่นหอม แล้วก็ตามด้วยหมูสับได้เลยนะครับ ใครจะใช้สันในล้วนก็ไม่ว่ากัน หรือจะใช้หมูสับติดมันแบบอินก็ได้ แต่สูตรนี้ต้องติดมันนิดนึงจะอร่อย ผัดจังหวะเนี่ยเริ่มสุกแบบนี้อินจะปรุงรส เขี่ยหมูมาไว้ข้างกระทะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเร่งไฟขึ้น กลิ่นจะหอมหอม บ้านอินคนใต้เขาเรียกห้อมโชพี่น้องเออ ห้อมจริงๆ เสร็จแบบนี้นะครับ อินแต่งสีนิดนึงนะครับ ด้วยซีอิ๊วดำนะครับ นี่หน้าตาดูเรียบง่ายมากนะครับ จากนั้นอินชิมรสสักหน่อย ถูกต้อง ถูกต้อง ร่อยอย่างแรงทุกคนเนอร์ อินรวนหมูจนมีความเกรียมเล็กๆแบบนี้ก็วางได้เลยนะครับ บนข้าวสวยร้อนๆ อยากให้อร่อยคนไทยเราดีดพริกขี้หนูลงไปสักนิดนึงซอยลงไป ตัดมะนาวบีบสักชิ้นนะ ฮ่ายทุกคนเนอร์เมนูนี้ถึงจะเป็นเมนูสิ้นคิดก็จริงนะ แต่ว่ามันกุกกับข้าวสวยร้อนๆไปน้อง มันอร่อยมากนะครับ มันจะมีความเค็มอ่อนๆ นัวๆ ไม่หวานเลยนะทุกคน มันจะแบบนัวๆ กินง่าย ใครไม่เคยกินลองแชร์สูตรนี้ไปทำนะครับ หรือใครทำไม่เป็นแท็กคนที่อยากให้ทำเนี่ย มาลองดูนะ อร่อยมาก